สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด หน่วยการเรียนรู้เรื่อง สีสวยสดใส ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ คุณนูมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ฝึกท่องกันด้วยค่ะ
เจ็ดวันฉันนั่งนับ อาทิตย์ลับ เริ่มสีแดง วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลง เป็นสีเหลือง เรื่อเรืองตา วันอังคารสีชมพู ช่างงามหรู ดูทีท่า วันพุธสุดโสภา เขียวขจี สีสดใส วันพฤหัสบดี ประสานสี แสดวิไล วันศุกร์ฟ้าอำไพ เสาสีม่วง เด่นดวงเอย สีที่เด็กๆมองเห็นด้วยตาเปล่า เราจะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆเป็นสีสันแตกต่างกันออกไปนะคะ เด็กๆลองหลับตาดูสักครู่นะคะ เห็นอะไรไหมเอ่ย มืดไปหมดเลยใช่ไหมคะ พอเราลืมตา เราจะมองเห็นทุกอย่างสวยงามเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นสีก็จะทำให้การใช้ชีวิตของเรามีความสุขมากขึ้นเลยใช่ไหมคะ สีที่เด็กๆรู้จักมีสีอะไรบ้าง สีส้ม สีม่วง สีเหลือง สีฟ้า สีชมพู สีเขียว สีขาว สีดำ สีแดงค่ะ นอกจากสีที่ครูนำมาให้เด็กๆดู ยังมีสีอีกมากมายเลยนะคะ ต่อมาครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้สีที่ได้จากธรรมชาติ หรือพืชนั่นเองค่ะ สีจากธรรมชาติคือสีที่เรามองไปรอบๆ แล้วเราสามารถนำสิ่งที่เรามองนำมาสกัดไม่ว่าจะเป็นพืช ผัก หรือผลไม้ สีที่ได้จากพืชว่ามีอะไรบ้าง เช่น สีเขียวจากใบเตย สีฟ้าจากดอกอัญชัน สีเหลืองจากขมิ้น และสีแดงจากดอกกระเจี๊ยบค่ะ
เด็กๆก็ได้รับชมและเรียนรู้เกี่ยวกับสีสดใสไปแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปหรือส่งคลิปกิจกรรมขณะอยู่ที่บ้านมาให้ครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม